สาธิตกันให้ดูแล้วก็อธิบายให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นวิธีการฉีดเจลพอลิเมอร์ที่บรรจุยาเข้าไปในสมองส่วนที่เป็นมะเร็งโดยงานวิจัยนวัตกรรมระบบส่งยาฉีดรักษามะเร็งสมองจากเจลชีวพอลิเมอร์เป็นความร่วมมือระหว่างคณะวิศวกรรมศาสตร์กับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ต้องเรียกว่าเป็นเทคนิคใหม่นะคะส่งตรงยาหรือว่าสารออกฤทธิ์ต่างๆเข้าไปยังเป้าหมายเซลล์มะเร็งหรือว่าเนื้องอกในสมองได้อย่างตรงจุดค่ะช่วยลดการสูญเสียปริมาณยารวมถึงลดการเกิดความเป็นพิษต่อเซลล์และอวัยวะปกติได้เป็นอย่างดีค่ะ
ตัวระบบส่งยาของเราเนี่ยจะเป็นเจลที่จะ มันก็สามารถจะเปลี่ยนรูปร่างได้ตาม เนื้อเยื่อสมองได้นะ ก็คือ มีการสัมผัสกับเนื้อเยื่อสมองที่เยอะกว่า ที่สำคัญคือ มันจะย่อยสลายช้า แล้วมันจะไม่ไปอุดตันพวก ท่อน้ำต่างๆในสมองนะครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์อรรถพรบุญเกิดแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมระบบประสาทภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับกล่าวว่าสำหรับผลการวิจัยพบว่า ระบบส่งยารักษามะเร็งสมองจากเจลชีวโพลิเมอร์ สามารถหยุดยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งได้นะครับและเหมาะกับมะเร็งชนิดที่อยู่กับที่ครับเช่นมะเร็งตามอวัยวะต่างๆแต่ไม่เหมาะกับมะเร็งชนิดแพร่กระจายนะครับซึ่งได้ทำการทดสอบกับคนในเฟสที่ 1 ปี 2564 ในผู้ป่วยมะเร็งสมองจำนวน 7 คน ประสบผลสำเร็จน่าพอใจพบว่าไม่มีพิษต่อร่างกายครับ
ตอนนี้ทำไป7รายในเฟสที่1นะครับ ซึ่งผลการรักษาผมก็คิดว่า น่าจะได้ประสิทธิภาพที่มีสามารถฆ่า tumor ฆ่าตัวเนื้องอกได้ครับ แล้วก็ ไม่มีการติดเชื้อ เพราะเราทำในห้องแลบที่ได้รับมาตรฐานของ GMP ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ซึ่งก็ จริงๆแล้วคนไข้ก็อยู่ได้นานขึ้น ถ้าเทียบกับซีรีส์ของอะไรนะของ เวเฟอร์ที่วางนะครับก็คือ แต่ว่าก็ผมว่าเรายังต้องพัฒนาไปอีกครับ
ต้องใช้คำว่าเป็นความสำเร็จของการพัฒนาก้าวหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมนวัตกรรมนี้เป็นความหวังที่จะช่วยผู้ป่วยสามารถยืดอายุได้ยาวนานมากขึ้นเพราะปกติค่ะมะเร็งสมองในผู้ใหญ่มีโอกาสหายขาดแต่มันไม่ถึง10%นะคะขณะที่สถิติเรื่องโรคมะเร็งเป็น1ใน5โรคร้ายแรงที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุดค่ะข้อมูลปี 2563 อย่างที่ดิฉันเล่าไปว่ามีคนเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเฉลี่ยวันละ342 คนหรือ 124,866 คนต่อปีและมีอัตราผู้ป่วยใหม่ถึง 190,000 กว่าคนค่ะ
ครับถือว่าเป็นความหวังครั้งใหม่นะครับของผู้ป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ